เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม นายวีระ พวงภู่ นายอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวัฒนา ยี่จีน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี นำกำลังฝ่ายปกครองและตำรวจตระเวนชายแดน บุกเข้าตรวจค้นสถานที่ก่อสร้างล้งรับซื้อผลไม้ ริมถนนหลวงหมายเลข 317 จันทบุรีสระแก้ว พื้นที่หมู่ 11 ตำบลปัถวี อำเภอมะขาม หลังได้รับแจ้งเบาะแสจากสายรายงานว่า มีขบวนการค้าไม้พยุงข้ามชาติ นำไม้พยุงมาซุกซ่อนเอาไว้ในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งมีเนื้อที่เกือบ 40 ไร่ หลังจากเจ้าหน้าที่กระจายกำลังตรวจสอบอย่างละเอียด พร้อมนำรถแมคโครมาขุดเปิดหน้าดินต้องสงสัย บริเวณลานหน้าล้งผลไม้ ขุดลึกลงไปประมาณ 2-3 เมตร พบแท็งก์น้ำขนาดใหญ่ ขนาดความจุน้ำ 15,000 ลิตร ฝังอยู่ใต้พื้นดิน มีผ้าใบพลาสติกคลุมทับไว้ และปิดผนึกฝาเอาไว้อย่างแน่นหนา ต้องใช้เครื่องตัดแก๊สมาตัดฝาออก ทำให้พบว่าภายในมีท่อนไม้พยุงจำนวนมาก มูลค่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท จึงยึดเป็นของกลาง พร้อมควบคุมตัวนายวรพลเงินเปี่ยม คนงานเฝ้าไปสอบสวน ให้การว่ารับจ้างเฝ้าสถานที่ให้กับเจ้าของซึ่งเป็นพ่อลูกกัน เบื้องต้นตำรวจจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป